สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการควบคุมทิศทางของมอเตอร์นะครับ ด้วยโทรศัพท์นะครับ โดยจะใช้แอป Blynk นะครับ ก็จะเป็นการควบคุมผ่านบอร์ด NodeMCU นะครับ แล้วก็ไปสั่งรีเลย์นะครับ แล้วก็รีเลย์ก็จะไปสั่ง Inverter นะครับผม โดย Inverter ที่ผมใช้นะครับ จะเป็น Inverter ของ Fuji นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอุปกรณ์แต่ละตัวให้ฟังนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสวิตช์นะครับ ที่จะใช้ก็จะมีแค่ 2 ตัวนะครับ เป็นคุม forward กับ reverse นะครับ คุมทิศทางนะครับ โดยสวิตช์ที่ใช้ก็จะเป็นสวิตช์แบบ normally open นะครับ หรือว่าปกติเปิดนะครับ ทั้ง 2 ตัว แล้วก็นี่นะครับบอร์ด NodeMCU ครับ ESP 8266 ครับผม แล้วก็ที่ฐานนะครับจะเป็น expansion port นะครับ แล้วก็รีเลย์ครับผม รีเลย์ที่ใช้ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์5โวลต์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีแหล่งจ่ายภายนอกเนี่ย เราก็สามารถใช้รีเลย์3โวลต์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า NodeMCU เนี่ยจะปล่อยไฟ 3 โวลต์ไปเลี้ยงรีเลย์3โวลต์ได้นะครับ แต่ที่ผมใช้นี่เป็น 5 โวลต์นะ แล้วก็ตัวนี้ครับ Circuit Breaker นะครับ ไว้ตัดต่อไฟแหล่งจ่ายระหว่างไฟบ้านกับตัว Inverter นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น Inverter Fuji Freenix Mini นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นมอเตอร์ AC 3 เฟสนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาทดสอบการทำงานให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม ก็เราก็จะต้องเสียบอันนี้ก่อนนะครับ เสียบไฟเลี้ยงให้ NodeMCU นะครับ แล้วเราก็เสียบไฟบ้านนะครับเป็นเลี้ยง Inverter จากนั้นเราก็เปิด Circuit Breaker ครับ ก็สังเกตที่ Inverter นะครับผม นี่เห็นหรือเปล่า ติดแล้วนะครับ โอเคครับ เมื่อ Inverter ติดแล้วนะครับผมก็จะมากดปุ่มให้ดูเลยแล้วกันครับ ก็นี่นะครับ เป็นปุ่ม forward นะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่ม forward นะครับ กดแล้วก็มันจะหมุนไปด้านหน้านะครับ โดยที่กดไว้ก็จะต้องเป็นแบบกดค้างนะครับ ถ้าเราปล่อยเนี่ยมันก็จะหยุดนะครับ โอเค แล้วก็เรากด reverse นะครับ ก็คือมันจะกลับทางหมุนนะครับ หมุนตรงข้ามกับ forward เรากดค้างเหมือนกัน มันก็จะหมุนแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราปล่อย มันก็จะหยุดนะครับ หรือว่าถ้าเรากดตัวใดตัวหนึ่งไปก่อนเนี่ย แล้วเรากดอีกตัวนะครับ มันก็จะหยุดนะครับ ถ้าเรากด 2 ปุ่มพร้อมกัน โอเค ทีนี้เรามาดูการทำงานผ่านทางโทรศัพท์บ้างนะครับ ก็คือถ้าเกิดผมกด forward เนี่ย การทำงานของมันจะเหมือนกับปุ่มตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรากดforward นะ on นะครับ เรากดค้างไว้นะครับ สังเกตที่รีเลย์นะครับ รีเลย์ก็จะติดนะครับนี่ตรงนี้ เราปล่อยนะครับ มันก็จะดับนะครับ ถ้าเกิดเรากด reverse นะครับ รีเลย์ตัวก็จะทำงานครับ แล้วก็กลับทางหมุนมอเตอร์นะครับ แล้วถ้าเราปล่อยมันก็ดับนะครับ แล้วก็ในโปรแกรม Blynk ของผมเนี่ยเราทำปุ่ม toggle ไว้ด้วยนะครับ ก็คือกดทีเดียวแล้วก็ปล่อยนะครับ ไม่ต้องกดค้างนะครับ มันก็จะหมุนเหมือนกัน แล้วกดอีกทีนะครับ เป็นการปิด แล้วก็กด reverse toggle นะครับ ตัวนี้มันก็จะกลับทางหมุน กดปิดนะครับ แบบนี้มันก็จะดับครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับ